วน เพื่อยังครับเพื่อสิไปเก็บผลไม้เก็บผัก ที่บ้านสวนเกษตรทศพิชปลูกไว้ นะเพราะมื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับ เป็นวันหยุด จะพาท่านผู้ชมไปเก็บผลไม้เก็บผักแล้ว จะไปเยี่ยมนะครับ เยี่ยมยายกับเยี่ยมย่านะครับ ปกติแล้วธรรมเนียมไทยนะครับ เวลาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่มันจะมีของไปฝากของที่ไม่มือฝากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำพาเชิญท่านผู้ชมนะครับ ตามมานะครับ ผมเข้าสวนนะครับ ผม ครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับก็ มาตรงที่เขาปลูกบักละมุดไว้นะครับ เดี๋ยวจะเลือกตัด บักละมุดนะครับ ลูกใหญ่ๆลูกโตๆนะครับ ไปฝากย่ากับฝากยายนะครับท่านผู้ชมดูเวลาที่ตัดถ้าก็เลือกลูกที่สมบูรณ์ที่สุด ลูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับออกไปก่อนนะครับ เวลาตัดก็ไม่ต้องตัดชิดขวนมากเกินไปนะครับไปสักนิดนึงนะครับขนาดนี้นะครับ เพื่อให้ขวนเขาลูกเองนะครับแต่เขาเลือกตัดแล้วนะครับเขาเลือกลูกที่โตที่สุดก่อนนะครับลูกที่โตที่สุดก่อนเขาไม่ต้องตัดชิด ขวนมากเกินไปนะครับเอาเหลือไปสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ยางมันไหลออกได้นะครับ ถ้าตัดชิดเกินไปยางอาจจะไหลถือขนถือผิวมันอาจจะบ่สวยนะครับ ถ้าเซดีตัดแล้วเขาก็ความไว้เพราะว่ามันเป็นไม้ที่มียางนะครับถ้าจะความไว้ก่อนสิก็ได้นะครับ เขาจะเลือกตัดเอาที่ลูกที่โตๆนะครับ ลูกที่พ้นโตก็ไปรอบหนานะครับบ่จำเป็นต้องตัดเบิดทุกลูกนะครับ บางลูกอาจจะบ่ใหญ่เต็มที่นะครับเขาก็เลือกตัดคือตัวนี้ก็เลือกตัดนะครับ มีสองลูกก็ตัดลูกเดียวก็พอนะครับ ปล่อยไปอีกลูกนึงเดี๋ยวเขาก็โตนะครับ เห็นมันจะมียางปกติเราจะมียางนะครับเขาจะพิ้งไว้เอาไปนี่ก่อนให้ยางมันหยุดไหลก่อนนะครับเดี๋ยวจึงนะครับ เอามาเลือกแค่นี้นะครับเขาเลือกแต่ลูกโตๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลูกขนาดนี้นะครับ เขาใส่ของตัดใส่กรรไกรตัดเพื่อว่าบ่ให้กิ่งมันฉ่ำหรือกระทบกระเทือนนะครับ แต่เราก็ว่างไว้เดี๋ยวเขาจะใส่ตะกร้านะครับท่านผู้ชมนะครับสักระยะสักพักหนึ่งนะครับนี่เขามาเลือกตัดนะครับ มีสองลูก นะครับ บ่จำเป็นต้องตัดทั้งสองลูกพร้อมกันพอมันคนละใส่กันนะครับลูกนี้มีโอกาสจะโตได้อีกนะครับ ลูกนี้ถือว่าจะโตเต็มที่แล้วนะครับ เขาก็ตัดนะครับ ตัดชิ้นเหลือไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เรามาตะแคงไว้เพื่อยางเขาไหลออกนี่ครับมาเลือกลูกยังสี่นะครับ ลูกที่มันยังขนาดยังบ่ใส่เต็มที่ก็เอาไว้รอบหน้าเขาก็จะตัดอีกนะครับ นี่ก็ได้หลายลูกพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ประมาณเกือบ10ลูกได้นะครับ10ลูกนี่ก็ประมาณโลกว่าอยู่แล้วท่านผู้ชมมันลูกใหญ่นะครับ เราจะคัดลูกโตก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใจดีนะครับบรมดเป็นไม้ที่มียางนะครับ ที่ห่อตะแคงไว้นะครับ หรือว่าห่อยังร่องก็ได้นะครับ ร่องในตะกร้าห่อก็ได้ นะครับ มันเป็นไม้ลักษณะเดียวกับบักม่วงนะครับ เพื่อบ่ให้เปื้อนตะกร้าหรือภาชนะห่อนะครับ ยังร่องก็ได้เพราะว่ายางเป็นที่ซับยางของเขานะครับ เพราะว่าเขาจะไปเก็บอีกหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะในบ้านสวนเกษตรทศพิชมีไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับที่หลายชนิดนะครับ นี่ซื้อปลาแกเต็มที่แล้วนะครับ เอาไปบ่มไว้นะครับสักมือสองมือก็คิดว่าน่าจะ สุกนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปอีกนะครับผมนะครับ ลูกที่เหลือนะครับนะครับอีกสักวันอาทิตย์นึงก็สามารถตัดได้แล้วนะครับเพราะว่าอยู่ไล่เลี่ยกันเพียงแต่ว่าขนาดใส่ยังบ่ได้มา ตามที่เขาต้องการนะครับตามมานะครับท่านผู้ชมนะครับผม ท่านผู้ชมครับผมมาโซนตรงนี้นะครับก็เป็นบักม่วงนะครับ บักม่วงพันฟ้าลั่นนะครับนี่มะม่วงมันนะครับ มะม่วงมันนะครับ กินดิบมะม่วงกินดิบ นะครับขนาดไส้ซ้ำนี่ก็สามารถบริโภคได้บ่มีความเปรี้ยวนะครับมีความมันนะครับแต่ว่ารอบนี้เขายังบ่ตัดเพราะว่าเขายังลูกเล็กอยู่นะครับต้นร้อยเขาลูกโตกว่านี้ถึงตัดนะครับ เพื่อให้เด็กปริมาณหลายขึ้นนะครับท่านผู้ชมตามมาทางนี้นะครับผม เข้ามาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมจะมองเห็นนะครับเป็นมะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับ ลูกดกๆนะครับ ครับ ท่านผู้ชมสังเกตเบื้องว่านะครับ ถึงดกขนาดนี้แล้วก็หน่วยสวยขนาดนี้นะครับผิวงามขนาดนี้นะครับ มันเป็นผลสืบเนื่องนะครับ จากที่การที่เฮาการให้น้ำของเฮาเดียวกันวิธีการอาบน้ำต้นไม้นะครับส่งผลให้ต้น บักม่วงทุกสายพันธุ์ของบ้านสวนเกษตรทศพิชดก นะครับแล้วก็ผิวสวยนะครับท่านผู้ชมสังเกตเบื้องนี้เลยนะครับ ว่าสวยขนาดไหนดกขนาดไหนนะครับ นี่คือเป็นผลพลอยได้นะครับจากการอาบน้ำต้นไม้นะครับ ให้ท่านผู้ชมไปติดตามได้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับในคลิปนะครับ ของบ้านสวนเกษตรทศพิชคลิปอาบน้ำต้นไม้นะครับผมนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลือกนะครับหาเลือกหน่วยโตๆนะครับจาก2-3 ลูกเพื่อไปฝากยายกับฝากยานะครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นมี ขนาดซ้ำนี่จะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ ยังบ่เหมาะสำหรับการเก็บไปบริโภคมันเปรี้ยวจัดนะครับ เดี๋ยวจะเลือกตัดสัก นะครับลูกที่ว่าที่บนี่ครับจะเลือกตัดที่ลูกที่มันลักษณะที่บดีไปก่อนนะครับเพราะนะครับผิวมันจะบดีบ่สวยนะครับจะเลือกตัดออกไปนะครับจะบ่ตัดหลายเพราะว่ามันเป็นม่วงเปรี้ยวนะครับ ตามมาแล้วท่านผู้ชมนะครับตามมาอีกนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็เป็นม่วงฟ้าลั่นนะครับ เป็นม่วงพันฟ้าลั่นม่วงนะครับพันฟ้าลั่นนะครับต้นเตี้ยๆดกๆนะครับ ของบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับนี่ก็เป็นผลสืบเนื่องจากนะครับการที่บ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับให้น้ำโดยวิธีการอาบน้ำต้นไม้ เฮ็ดให้ผลไม้บักม่วงเฮาพันฟ้าลั่นนี่ก็ดกนะครับแล้วก็ผิวสวยนะครับ ปกติขนาดไส้ซ้ำนี่นะครับ จะบ่ทันตัดนะครับเป็นยังจะบ่ตัดเพราะว่าท่านผู้ชมเพราะว่าเขามียังมีโอกาสโตนะครับ ตอนนี้จะแม่งมั่นบ่จัดนะครับรอบประมาณสักอีกอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์รสชาติจะพอดีนะครับ ตอนนี้จะบ่ทันตัดนะครับแต่ว่าถ้าพาท่านผู้ชมมาเบิ่งก่อนนะครับว่า ผลจากการอาบน้ำต้นไม้ ผลผลิตเขาเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งต่ออีกนะครับผมนะครับนี่คือมองฟ้าลั่นนะครับอีกประมาณสักรอบหน้ามาสักอาทิตย์หนึงเขาสามารถตัดได้นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเบิ่งด้านนี้ก็ได้นี่ลูกโตๆนะครับโตแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟ้าลั่นนะครับ บางคนถ้าจะคิดว่าอยากจะเอาไปรับประทานก็ได้นะครับแต่ใส่นี่นะครับแต่ว่าเขายังมีโอกาสโตได้กว่านี้นะครับ อาจจะมาถึงครึ่งโลก็ได้นะครับลูกนี้กำลังนะครับ สามารถกินได้บริโภคได้บ่มีความเปรี้ยวนะครับสังเกตเบิ่งนะครับยังดกนะครับ ดกเกือบทุกต้นนะครับนี่คือฟ้าลั่นรุ่นแรกนะครับ นี่คือรุ่นแรกนะครับ รุ่นสองกำลังจะออกดอกนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่รุ่นสองใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่รุ่นสองกำลังออกใหม่นะครับ นี่ฟ้าลั่นรุ่นที่สองนะครับกำลังติดดอกออกหน่วยนะครับ รุ่นแรกโตแล้วท่านผู้ชมนะรุ่นแรกโตแล้วสามารถเอาไปบริโภคได้แล้วนะที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ มาทางด้านนี้ก็เป็นแก้วขมิ้นนะครับดกๆคือกันนะครับท่านผู้ชมสังเกตเบื้องดกขนาดไหนครับนะครับ เป็นพ่วงละประมาณ5-6 ลูกนะครับดกๆนะครับ ดกตลอดทุกกิ่งนะครับท่านผู้ชมสังเกตเบื้องนะครับแล้วก็เตี้ยนะครับ แต่น้อยจะเดี๋ยวไม่ค้ำไว้ตรงนี้นะครับเพราะเขาเตี้ยนี่คือนะครับ ผมนะครับดกเตี้ยนะครับ อีกบ่เกิน1 เดือนนะครับ ที่ว่าจะแก่จัดบัด สามารถจำหน่ายได้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็จังนะครับ จังติดต่อนะครับ ผ่านทาง Facebook ผ่านทางมือถือผ่านทางไลน์นะครับถือเพจบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ พอมาทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายนะครับตอนนี้กำลังออกดอกติดลูกเล็กๆนะครับ ติดลูกเล็กๆท่านผู้ชมสังเกตไว้นะครับ ลูกเขาจะกำลังเล็กๆนะครับ ตอนนี้ติดลูกแล้วนะครับ ดอกรกๆต้นเตี้ยๆนะครับ ประมาณสวนเกษตรทศพิชกระปลูกไว้หลายต้นนะครับต้นนี้นะครับ หลายต้นเดียวกันนะครับมีหลายไส้นะครับ มาเป็นอีกเรื่องมองจากเขาไม่แล้วก็กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ มองด้านล่างที่มองนี้กำลังออกดอกนะครับ คือมะม่วงงามเมืองยานะครับ ลูกใหญ่ๆลูกโตลูก1 กิโลนะครับกำลังออกดอกเป็นม่วงพันธุ์นักเขาจะออกดอกซ่ากว่าม่วงทั่วไปนะครับ เป็นพันธุ์นักนะครับ ออกดอกซ่า แต่ว่าหน่วยใหญ่หน่วยดกนะครับตัวนั้นเป็นเขาเรียกพันธุ์นักนะครับ ถ้าเป็นด้านนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้ผมมองกินรับประทานสุกนะครับตัวนี้มาดอกไม้ก็ออกดอกนะครับ น้ำดอกไม้สีทองนะครับ กำลังออกดอก ผมมองกินสุกนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ้งอีกนะครับ ไปเบิ้งอีกเพื่ออีกชนิดนึงนะชนิดนึงนะครับที่บ้านสวนเกษตรทศพิชปลูกไว้นะครับ ตามมานะครับท่านผู้ชมตามมานะครับ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับท่านผู้ชมนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับต้นเตี้ยๆนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับต้นเตี้ยๆนะครับ เดี๋ยวจะลอง ให้ท่านผู้ชมชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับผม มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ของบ้านสวนเกษตรทศพิชปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะครับผมนะครับ ถ้าเราพร้าวของบ้านสวนเกษตรทศพิชปลูกไว้มี2,000นะครับ อันที่หนึ่งคือเป็นมะพร้าวน้ำหอมอันที่สองเป็นมะพร้าวกะทินะครับท่านผู้ชมสังเกตเบิ้งครับนะครับพอดีป่ะครับนะครับสังเกตเบิ้งนะครับเนื้อพอดีเลยครับนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะเทน้ำชิมเบิ้งนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันแซ่บหรือไม่แซ่บนะครับ เดี๋ยวจะใส่มีดซับ ให้เบิ้งให้ท่านผู้ชมเบิ้งเนื้อมันนะครับว่าจะพอดีซ้ำไหนนะครับผมจะแซ่บจริงหรือไม่จริงนะครับ นะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับนี่กำลังเนื้ออ่อนๆพอดีนะครับยังบ่แก่จัดนะครับ ตัวนี้สำหรับนะครับตัวนี้กินเปลือกนะครับถ้าเนื้อขนาดนี้นะครับเพราะว่า เนื้อมันนะครับเนื้อมันจะนุ่มนะครับกิน10 หน่วยกับบ่อิ่มนะครับท่านผู้ชมทานเนื้อซ้ำนี้นะครับ เก็บผักนะครับพ่อบ้านสวนเกษตรทศพิชนอกจากจะปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นไม้รับทานได้แล้วนะครับก็จะมีพืชผักสวนครัว ที่ปลูกเป็นอินทรีย์ 100% นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเก็บ พืชผักที่เขาปลูกไว้เพื่อช่วยฝากยากับฝากยาตามมานะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกล้วยเครือนี่ว่าพ่อตัดหรือยังครับจะไปฝากยายกับฝากยาครับตามมาท่านผู้ชม อ๋อตัวนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับท่านผู้ชมนะครับ พอมาเบิ่งใกล้ๆแล้วนะครับ มันยังบ่แก่จัดนะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าไปเยี่ยมยายครับเยี่ยมยารอบหน้าเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาตัดอีกรอบนึงนะครับอีบ่เกิน15 มื้อตัดได้แน่นอนครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปเก็บผักกันดีกว่าครับผม นะครับ นี่ก็เป็นอินทผลัมนะครับท่านผู้ชมเข้ามาสวนเกษตรทศพิชครับผม ปลูกไว้นะครับอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวตามมาที่นี่นะครับตัวนี้เป็นสับปะรดนะครับ ที่จริงมันนี่ตั้งใจว่าจะมาเก็บสับปะรดไปฝากย่ายกับฝากยานะครับแต่พอดีนะครับเขายังบ่แก่จัดนะครับ อีกบ่เกิน1 เดือนก็น่าจะสามารถตัดได้นะครับรอบหน้านี่จะตัดได้เยอะนะครับผมตามมาท่านผู้ชมถ้าไปเก็บผักกันดีกว่า ครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ พอดีนะครับ ว่าสิมาเก็บบักหมี่ขนุนนะครับ ไปฝากย่ากับฝากยานะครับก็พอดีนะครับ ลูกกระดกดกนะครับ แต่ว่ายังบ่แก่จัดนะครับอีกประมาณสัก ขนุนตัวนี้ประมาณสัก2 เดือนนะครับบักหมี่ตัวนี้ประมาณ2 เดือนถึงจะเก็บได้ พอเป็นบักหมี่พันธุ์กินสุกนะครับ จะไปซุปก็บ่ได้พอเป็นพันธุ์กินสุกในบอลพันธุ์สุกนะครับ ปกติแล้วบักหมี่จะมี2แบบนะครับ มันจะมี2แบบแบบหนึ่งสำหรับซุปผู้เฒ่ามากินซุปบักหมี่นะครับ มีสีมักซุป <laughs> มีสีมากินบักหมี่นะครับ ก็บักหมี่แบบเหนียวกินสุกนะครับ มี2ชนิดตัวนี้เป็นบักหมี่พันธุ์กินสุกนะครับต้องรอก่อนรอบหน้าจะพาท่านผู้ชมมาเก็บ บักหมี่เก็บกล้วย ไปฝากย่าก็ฝากยายนะครับ ตามมานะครับท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งสับปะรดทางด้านนี้นะครับกำลังโตนะครับ นะครับ นี่เป็นสับปะรดสวยๆนะครับพันธุ์ปัตตาเวียนะครับ ผมคิดไว้บ้านอีก1 เดือนนะครับ สามารถไปเก็บพี่ฝากพี่ฝากน้องฝากย่าฝากย่ายได้นะครับตัวนี้นะครับ เป็นสับปะรดสวยๆนะครับ หลังจากที่ผู้ชมเบิ้งในคลิปแล้วนะครับหน้ามือนี้นะครับ ลูกเขาโตแล้วนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน่อยสิเก็บไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากปู่ฝากย่าฝากยายนะครับ ตัวนี้ฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นของฝากนะครับ ตามมาท่านผู้ชมนะครับ จากสีเหลืองนะครับ แล้วก็ใต้ฟังนึงก็เป็นสับปะรดนะครับ เดี๋ยวทางสนิทจะพาท่านผู้ชมไปเก็บผักนะครับของบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ ผมตามมาครับท่านผู้ชมนะครับ ผม นะครับ ตอนนี้พุทธรักษาเฮานะครับต้นจะบ่สูงแห้งนะครับพอตอนนี้เขาบ่ค่อยเขางดการให้น้ำในชั่วคราวนะครับเขากำลังฟื้นตัวนะครับกำลังแตกลูกออกนะครับ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งเขาก็จะโตเต็มที่แล้วนะครับพอมาถึงตรงนี้เขาจะเห็นตัวนะครับ อันนี้คือเป็นภาชนะเป็นอุปกรณ์ในการดักปลา ของบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับ เอาไปดักปลาในบริเวณสวนของเขาเพื่อไว้บริโภคนะครับ ตัวนี้เป็นดักปลานะครับ เดี๋ยวสักมื้อสักวันหนึ่งนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ อากาศดีๆนะครับเหมาะๆจะพาท่านผู้ชมมาดักปลาเพื่อไปทำอาหารกินกันนะครับ ผมท่านผู้ชมครับ ไปเก็บผักกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับผม ตามมานะครับท่านผู้ชมตามมานะครับตอนนี้เป็นถนนสาย สับปะรดครับผม นะครับพอเดินมาฟังนี่นะครับเขาเดินผ่านถนนสายพุทธรักษามาแล้วนะครับ ก็จะมาเจอครับนะครับที่เขาปลูกไว้เป็นผักฝรั่งเขาเรียกว่า watercress นะครับผมนะครับเป็นผักสมุนไพรที่ประกอบด้วยโภชนาการอาหารหลายๆชนิดนะครับตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถนำไปประกอบอาหารได้นะครับปลูกง่ายโตเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับ แค่ตัดกิ่งไปช่ำกระติแล้วนะครับ ปลูกง่ายโตเร็วนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นคะน้านะครับท่านผู้ชมสังเกตเบิ้งต้นใหญ่ขนาดไหนครับผมท่านผู้ชมนะครับ คะน้าอินทรีย์ของบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับเดี๋ยวมื่อนี้จะพาท่านผู้ชมมาตัดไปฝากย่ายก็ฝากยาครับผมนะครับ จะตัดไปฝากแค่คนละต้น นะครับพอมันต้นใหญ่ครับ ถ้าจะไปหลายคนกินบ่หมดครับผมท่านผู้ชมนะครับ จะไปฝากแค่คนละต้นนะครับ ตัดเลยบ่ครับท่านผู้ชม ตัดกันดีกว่าครับผมนะครับ ท่านผู้ชมว่าต้นใหญ่ขนาดไหนครับผมจะตัดแค่ต้นสองต้นพอนะครับย่ายต้นหนึ่งยาต้นหนึ่งนะครับ วิธีตัดนะครับ ตัดคะน้า นะครับ เพื่อให้มันได้กินหลายรอบนะครับอย่าไปตัดชิดโค่นกันไปนะครับ ตัดตามขนาดนี้นะครับ จงไว้นะครับ เวลาตัดก็ใส่กรรไกรตัดได้หรือมีดที่คมตัดก็ได้นะครับตัดลักษณะนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเขาก็จะแตกขึ้นมานี่นะครับนี่นะครับเขาจะมีตาที่แตกขึ้นมานี่นะครับ แตกขึ้นมานี่ เขาจะมีตาแตกขึ้นมาใหม่ตรงนี้ตรงเวทนี่ครับเขาจะแตกขึ้นมาอีก สามารถเก็บกินได้อีกนะครับ บางที่เดี๋ยวเป็นปีนะครับบางที่ก็5-6 เดือนเลยจากการดูแลรักษานะครับ ตัวนี้เขาเอาไปสักก่อนกิ่งม้วนนี้เพิ่งเอาออกเลย เพื่อว่าให้มันเป็นตัวเลี้ยง เป็นสังเคราะห์แสงนะครับปรุงอาหารในต้นไม้จะเริ่มเติบโตนะครับ อย่าไปเอาออกเบิร์ดตรงนี้นึงนะครับก็มาเอาต้นนี้ต้นนึงครับ ผมนี่นะครับ กระทำแบบเดียวกัน อย่าไปเอาชิดเกินไป ถ้าถอนขึ้นก็ได้กินครั้งเดียวนะครับ ท่านผู้ชมเลือกเอานะครับ ตัดสองต้นจะเต็มกระตาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับจะเต็มกระตาแล้วนะครับแค่สองต้นนะครับ50ต้นจะขนาดไหนครับท่านผู้ชมนะครับ มาด้านนี้นะครับนี่ก็ขนาดสวยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับสวยๆนะครับมาพบทางด้านนี้นะครับ ผู้เฒ่านะครับบ่จะเป็นย่ายกับยานะครับมากินผักกระโดนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บผักสมุนไพรนะครับผักพื้นบ้านไปฝากย่ายกับยายนะครับท่านผู้ชมนะครับเก็บผักกระโดนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะผักกระโดนเก็บยอดมันนะครับ ยอดอ่อนมันนะครับ ตัดไปเพื่อมันแตกนี่ครับ นี่คือผักกระโดนผักพื้นบ้านกินกับปนกับลาบนะครับ เขาจะไปตัดชิดต่ำเกินไปแต่เขาแตกได้นะครับเพื่อตัดผักกระโดนนะครับ นี่ครับตัดผักกระโดนนะครับ ผักกระโดนไปฝากย่ายกับฝากยานะครับผม ครับ ทำนี่ก็พอแล้วครับท่านผู้ชมของแซ่บนะครับของดีของแซ่บนะครับ รอบหน้ามาตัดอีกครับท่านผู้ชมนะครับว่าจะเป็นต้องตัดหลายนะครับ มาพอดมาตรงนี้อีกครับท่านผู้ชมนะครับ บักทั่วปีนะครับปลอดภัยนะครับอินทรีย์ 100% นะครับ บักทั่วปี ไปตำทั่วปีที่ก็ปิ้งปูปิ้งปลานะครับ แซ่บหลายนะครับท่านผู้ชมนะครับตัดไปนะครับ กินกับปนก็ได้นะครับ ไปตำก็ได้นะครับ เขาเรียกตำถั่วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตำถั่วรสชาติดีๆนะครับ นี่ท่านผู้ชมนะครับ บักถั่วปีนะครับ ครับท่านผู้ชมสังเกตบนถั่วปีนะครับปกติเราจะมีสองสี มีสีแหล่ๆก็สีเขียวๆนะครับถั่วปีเขาเรียกถั่วปีนะครับ มันจะออกหน่วยออกดอกเฉพาะช่วงเก็บเกี่ยวเขานะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่คือถั่วปีนะครับ พอเดินมาทางนี้นะครับ เดินมาตรงนี้นะครับเดินมานะครับ มาพ่อบักพริกครับท่านผู้ชมนะครับ บักพริกที่บ้านสวนเกษตรปลูกไว้นะครับ มาเบิ่งบักพริกนะครับมาพ่อบักพริกสุกนะครับเขาต้องเก็บออกนะครับท่านผู้ชมบ่เก็บออกบ่ได้นะครับบักพริกสุกต้องเก็บออกนะครับ เก็บบักพริกสุกเพื่อจะไปฝากยา ไปตำป่นตำแจ่วเพราะว่าคนโบราณนะครับคนอีสานนี่นะครับพริกนี่ขาดบ่ได้ พริกสุกนะครับ พริกสุกเขาเก็บเนื้อสุกออกไปก่อนนะครับ พริกสุกนะตามมาท่านผู้ชมนะครับเขาสิเราเก็บเนื้อสุกออกไปก่อนนะครับ บักพริกแพงนะครับท่านผู้ชมปีนี้นะครับ โลละ100 กว่าบาทนะครับโลละ130นะครับเมื่อสักประมาณที่ครึ่งเดือนที่แล้วนะครับ โลละ130 บาทนะครับ ลูกนึงก็ตกประมาณเกือบลูกละบาทนะครับ ปีนี้บักพริกแพงนะครับบักพริกขาดตลาดนะครับ ผลผลิตมันต่ำโรคแมลงมันหลายนะครับ พอดีบ้านสวนเกษตรปลูกเองรับประทานเองนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับปลอดภัยอินทรีย์ 100% ครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ เก็บสุกหน่วยสุกเขาจะเก็บไปหมดเลยท่านผู้ชมนะครับเก็บออกนะครับ เพราะว่ามันสุกจัดแล้วเอาให้ นี่คือหน่วยที่มันสุกนะครับนี่ถ้าบ่สุกก็ลักษณะนี้นะครับดกจังซี่นะครับมีทุกขอนะครับ ถ้าสิปลูกบริโภคบ่จำเป็นต้องปลูกหลายครับท่านผู้ชมนะครับแค่นี้ก็ รับประทานเหลือเฟือแล้วได้ครอบครัวหนึ่งนะครับ ขนาดนี้แหละแค่นี้แค่2ต้นซ้ำนี่นะครับถ้า10ต้นท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งจะดกขนาดไหนนะครับ มาทางด้านนี้ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นคะน้านะครับต้นงามๆนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งว่างามขนาดไหนครับนี่นะครับไปฝากนะครับต้นหนึงก็พอแล้วสำหรับพัดขาบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดกขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ มีแต่ต้นที่สวยนะครับ ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับมาพ่อ แมงลักตะคุยตูนะครับเดี๋ยวจะเก็บไปฝากญาติกับยายเจ้าหนึ่งนะครับ เอาไปใส่แกงแกงนั่นแกงนี่นะครับ วิธีเก็บก็ให้ใส่ตัดเอาอย่าไปเด็ดนะครับ เขาบ่ให้ใส่มือเด็ดนะครับถ้าเด็ดมันจะช้ำนะครับมันจะบ่แตกกิ่งแตกยอดไหมนะครับเขาตัดขึ้นนะครับตัดออกกรรไกรตัดออกนะครับ มันจะได้มันก็แตกยอดดีนะครับตัดออกนะครับ เป็นผัก เครื่องเทศนะครับหอมนะครับผู้ชมนะครับนะซ้ำนี่ก็ดีแล้วนะครับผู้ชมนะครับซ้ำนี่ก็ใช้ปุ่นใช้แกงได้แล้วนะครับ นี่คือผักสวนครัวบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับพอมามุมนี้นะครับ มาเจอผักชีนะครับ เขาเรียกผักชีหอมนะครับตัวนี้นะครับผักชีหอมนะครับ ผักชีหอมนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเก็บนะครับ แต่ว่าเขาบ่ควรจะถอนนะครับ หากว่าจะเป็นก็มันอาจจะไปถอนต้นมันนะครับตัดเอาก็ได้นะครับเพื่อว่าให้เขาแตกกิ่งแตกตาขึ้นมาตัวนี้ก็ได้นะครับเขาตัดเอาก็ได้ นะครับถ้าเขาบอกจะเป็นต้องใส่หากนะครับนอกจากเขาจะใส่หากเป็นเครื่องเทศเขาจึงถอนหากขึ้นมานะครับเขาตัดเอาก็ได้นะครับตัดขึ้นมานะครับเอาแต่ยอดนะครับไปใส่เครื่องเทศนะครับ ประตูตัวนี้นะครับเขาจะปลูกไว้นะครับปลูกทับทิมไว้นะครับปลูกทับทิมนี้มีเคสมีตำนานนะครับท่านผู้ชมกันนะครับ ปลูกทับทิมไว้หน้าบ้านนะครับมันมีประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ประโยชน์ของทับทิมมีมากมายนะครับเกินที่จะ พัฒนาได้นะครับผม ในตอนนี้ทับทิมเขายังบ่มันยังบ่แก่จัดนะครับก็เลยยังบ่เก็บนะครับรอบหน้าที่จะพาท่านผู้ชมเก็บนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับจะฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ทำสวนหรือว่าปลูกผักสวนครัวโลกินได้นะครับมันก็สามารถนะครับ เป็นของฝากของต้อน ผู้รักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายหรือพี่น้องเพื่อนฝูงเจ้านายได้นะครับ สังเกตเบิ่งนะครับบ้านสวนเกษตรปลูกไว้ว่าจะเป็นพริกเป็นคะน้าเป็นบักม่วงเป็นหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ในสวนที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้นะครับสามารถนำเป็นของฝากได้เบิดนะครับถ้าเฮาเอาของที่ในสวนเฮาไปฝากนะผู้นั้นผู้นี้เขาจะมีความภูมิใจ ว่ามันมาจากมือของเฮาเองนะครับมีความภาคภูมิใจถึงแม้ว่ามูลค่าจะบ่หลายแต่ว่าเต็มไปด้วย กำลังใจแล้วก็แรงใจนะครับที่เฮาเฮ็ดมีความสมัครใจที่จะมาไปฝากครับอยากฝากท่านผู้ชมไว้ว่านะครับ ของฝากหรือว่าของต้อนผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายเพื่อนฝูงบ่จำเป็นต้องเป็นของหรูหรามีราคาก็ได้นะครับเป็นของมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงแล้วนะครับมีความภาคภูมิใจของเจ้าของนะครับสำหรับมื้อนี้บ้านสวนเกษตรทศพิชก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในโอกาสต่อไปบ้านสวนเกษตรทศพิชจะมีคลิปดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับผม